ค่ะวันนี้ก็ มีหลายคนนะคะที่ร่วมบุญมานะคะแต่แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปทางวัดมารวิชัยนะคะทางหนองสองห้องวันที่สิบสามมื้อนี่เนาะค่ะ วันที่สิบสามไปพบพ้อกันอยู่ขอนแก่นเด้อค่ะเด้อ ค่ะไปทางวัดนั้นนำแด่แล้วก็ มื้อวันที่สิบห้านะคะบอกบุญไว้คือเก่า วันที่สิบห้าวัดป่าบ้านมืดนะคะสร้างมหาเจดีย์คือเก่านะคะ
ครับผม
หลายสิ่งหลายอย่างที่ปู่ระบุไว้ให้แม่ครูได้เฮ็ดค่ะก็บอกบุญไว้อีกแต่ว่าได้วันที่บ่ทันแน่นอนปู่ให้จ้างหมอลำไปก่อนเลย <laughs> จ้างหมอลำล่วงหน้าปู่ลีเพิ่นอยากเบิ่งว่าซั่นลำลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ว่าซั่นเพิ่นว่าไฟแวบๆเป็นจั่งใดเอามาให้พ่อเบิ่งเด้อว่าซั่นแม่ครูก็เลย คุยไปกับเวทีว่าวันที่ยี่สิบสองบัดนี้สิพอพอสาธิตทองจันทร์บ่บ่บ่ว่างนะคะ
ครับผม
เพิ่นสิว่างวันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบแปด ตั้งแต่เพิ่นมาหาปู่เนาะค่ะงานงานพอสาธิตบ่มีมื้อว่างเนาะค่ะเพราะว่างานเราหลาย
แต่
แต่ว่าบัดนี้แม่ครูกำลังสิเช็กเวทีเครื่องเสียง
แต่ว่าคันวันที่คันวันที่ยี่สิบแปดคนสิหลาย
เออวันที่ยี่สิบแปดแม่เพิ่นก็อยากได้วันที่ยี่สิบแปดนั่นล่ะ
ครับ เพราะว่ามันสงกรานต์คนอืม
ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่รู้เพราะว่า ถ้าเวทีเพราะว่ามันก็ติดเนาะมันมันมันหลายมันจ่องานวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ ก็บ่รู้
สามสิบบ่ว่าง ยี่สิบเก้า สามสิบบ่ว่างเลย ค่ะจังได๋ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสิแจ้งบอกอีกเทื่อนึงเนาะค่ะถือบ่ถือแม่ครูก็จัดคือเก่านะคะสรุปคือจัด ค่ะเดือนมีนานะคะหลังหวยออกนะคะ
ปู่ลีบ่ยอมเลย
ปู่ ปู่ว่าพ่อสิให้รางวัลอยู่ดอกว่าซั่นมาขอเราเดี๋ยวนี้มื้อเช้า เดี๋ยวเอาโซ่จักหน่อย แต่ว่าก็แปลกอยู่เด้พอดีพอดีรับปากว่า เสี่ยวหมอลำมาลงว่าซั่นมีคนมาขายลอตเตอรี่ให้ชุดสิบใบนะคะปกติแม่ครูก็บ่ได้หลายปานนี้เด้สี่ชุดแหม
อืม
นี่เพิ่นมาขายให้บ่ปู่ว่าเสียรางวัลใหญ่แม่ครูว่าแม่นนี่ได้ยิ้ม
โอ้ครับผม
<laughs> เบิ่งดู เนี่ยได้สี่ชุดเนี่ยล่ะค่ะเอาส่งให้ เอฟ ซีเบิ่งแหน่
ครับแม่กล้อง
หกสิบล้านพุ่นเด้ครับ
พูดแล้วว่าจะสิได้ก็ว่าขอขอรางวัลใหญ่เอาเราก็ว่าอีหลีเนาะ
เลื่อนแล้ว
ครับ
นอนนางหน่อยเนาะเราว่าเสียรางวัลใหญ่แม่ครูว่าซั่น
มีศูนย์เก้ามีหนึ่งเก้า
จัดให้พ่อโลดว่าซั่น
เก้าแปด แล้วก็เก้าศูนย์นะครับเนาะ
อาจัดก็จัดชุดใหญ่เอาให้ เอฟซี
ครับ
เพิ่นเบิ่งนำ
นะครับ
นะคะเพิ่นก็สิได้ ร่วมบุญนำกันนะคะอันนี้เพิ่นผ่านมาทางเอกนะคะนางสาวจิดาภาวิชาราชพร้อมครอบครัวร่วมสร้างมหาเจดีย์นะคะกับองค์ปู่ลี่ปู่ชีพขาวปู่ตาและแม่ครูว่าซั่นเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะติปให้ทีมงานให้แม่ครู หนึ่งพัน บาทวัน หนึ่งพัน เอก หนึ่งพันนะคะ
แคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อ
น้องวัน หนึ่งพัน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เอก หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็พร้อมกับแตงโม ห้าร้อย นาคน้อยห้าร้อยอ่ะปันสี่ปันครึ่งกันเด้อ
ครับผม
แตงโมกับนางน้อย
ให้ห้าร้อย
ถอนให้ถอน
แล้วก็มียิ้มพูด
ใครมีถอนเลย
บ่มี
ยิ้มพอดีนาซามาเขาเลยบ่ได้เงินเอายิ้ม
ครับของยาย
บัดนี้ของน้องไอสองร้อยห้าสิบแล้วของนาซาสองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ของน้องไอเอาพ่อ
ครับ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่า
ถอนห้าสิบ
อ่าคู่ละสองร้อยห้าสิบกับน้องหญิงค่ะ ร่วมกันเป็นสามหมื่นบาทนะคะ สาธุค่ะจากคุณ
สาธุสาธุ
จิดาภาวิชาราชนะคะ จากต่างประเทศเนาะ
จากเมืองไทยค่ะ
ไม่แจก
บ่เราบ่อยู่เมืองนอกบ่คุณ
ให้ถอน
ผัวผัวอยู่เมืองนอก
อืมอืมอืมคุณเอ่อเอ่อเนาะ
ครับเอฟซีชมนะครับ
ค่ะอันนี้นาง นางใจบุญมากพร้อมครอบครัว
เลขที่ปู่ ประทานให้นะครับ
ได้ทำต้นผ้าป่าถวายองค์ปู่หนึ่งหมื่นบาทนะคะ เพื่อร่วมสร้างมหาเจดีย์สิบเก้ายอด พร้อมถวายโรงทานไข่นำเนาะค่ะหนึ่งพันบาทให้ตีบปู่ตาห้าร้อยแตงโมห้าร้อยนะคะแตงโมน้องไอซ์สามร้อยค่ะทอนมา
สองร้อย
แล้วก็วันสองร้อยนะคะแล้วก็มีติปแม่ครู่ห้าร้อยนาคน้อยห้าร้อย นาคน้อยห้าร้อยแล้วก็ยิ้มสามร้อย เอกสองร้อยสวัสดีเอกไอ้ของวัน
นี่ค่ะ
สาธุเด้อค่ะเด้อที่รวมบุญมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มาทางนี้ นี่นางสาวพรนิภาดิษเทศชัยนะคะพร้อมครอบครัวสะสมสร้างมหาเจดีย์นะคะสามร้อยบาทนะคะ พร้อมกับนี่ก็ ก็มีตีปูสามร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนากน้อยหนึ่งร้อยนะคะ วัน
ค่ะ
นาคน้อยยิ้ม
ขอบคุณครับ
จะใส่ได้ที่เดียวกันเพื่อใส่น้ำกัน นางวรรณาเลี่ยงทองนะคะพร้อมครอบครัว แต่ถวายปู่ห้าร้อยบาทตีแม่ครู่ห้าร้อยวันสองร้อยเอกสองร้อยยิ้มสองร้อยนะคะ มีเอกมีวันมียิ้ม
ขอบคุณค่ะ
ยิ้ม
ขอบคุณครับ
ค่ะ ใส่น้ำกันไปแล้วนะ นี่นะคะผ่านมาทางยิ้มนะคะคุณชาติสุดท้ายแปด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 นะคะมัดจำค่าหมอลำเก้าร้อยเจ็ดสิบนะคะสาธุค่ะ เพิ่นมัดจำค่าหมอลำ
ครับผม
ได้อยู่ดอกค่ะเพราะว่าถือว่าถือกะแม่ครูก็ติดต่อไว้แล้วค่ะ
ครับผม
นางสดชื่นจันนาคประทีปนะคะถวายปูสามร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยนะคะนาคน้อย แล้วก็ยิ้ม
ขอบคุณครับ
อ่า นี่ล่ะค่ะ ให้ว่าจับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่งเอามื้อเช้านี่นะคะมีหนึ่งเก้ามีศูนย์เก้า เก้าแปดนะคะเก้าแปดแล้วก็เก้าศูนย์อันนี้คือ
ครับ ครับ ผู้จับทั่วไปแล้วครับเอาหันไป
เอ่อหวยรัฐบาลไทย
อันนึงเดี๋ยวนะครับ
หกสิบล้านนะคะเด้อแม่ครูถือก่อน
เดี๋ยวครับหนึ่งสอง โอเคครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแตงโม
จ้ะ
ค่ะพอดีเพิ่นเอามามื้อเช้านี่เอาหอปู่ชีวะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดพอดีแขกมามื้อเช้าแล้วก็ว่าเด้เนาะหนักหน่อยแล้วก็เว้า
ครับ
แม่น
ดีๆมื้อเช้านี่เว้าว่า
เก้าแปด
มาทำบุญสิได้ทำบุญก็ย้อนปู่หอปู่ชีวะขาวเก้าเก้าแปดจังซี่นะ
อืม
พอดีแม่ครูบ่ทันหยิบจับซ้ำตัวเนี้ยเพิ่นเอามาสิบใบเลยค่ะสิบใบหกสิบล้านสาธุให้ได้เด้อปู่เด้อสิได้
ยังไม่เสร็จเลย
เฮ็ดได้สร้างร่วมบุญหม้องได้ขาดเขินเนาะได้ช่วยเพิ่น ค่ะ คันมันน้อยมันก็ได้ทยอยเฮ็ด
นี่เลย
หลายหม้องเนาะ
ครับผม
ค่ะบอกไว้วันที่สิบห้า วันที่สิบห้าวัดป่าบ้านมืดหลังจากที่เฮาแห่ต้นผ้าป่าเรียบร้อยมากินโรงทานก๋วยเตี๋ยวของคุณอิหยังก็มงคลมาไฟนั่นแหม อันละเฮ็ดนั่นก๋วยเตี๋ยวมาตลอดนะ
อันคลองวันค่ะ
เออทองวันมงคลมาไฟจำแต่นามสกุลได้
อ๋อครับ ครับผม
ค่ะคุณทองวันเด้อค่ะจากขอนแก่นมื้อวันที่สิบสามแล้วว่าสิไปรัดอยู่พุ่นอยู่วัน
ค่ะ
คน
เป็นจังบุญว่าซั่นบุญหลายสายยาวเลยได้ว่าซั่นว่า อัน สิสิลมหายใจแล้วปู่เอ้ยว่าซั่นจังได๋ได้ได้สามตัวแหม
อื
ทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นได้แสนแตกแล้วค่ะ
ม อ่า
เพิ่นก็เลยว่าสิมาเฮ็ดโรงทานแล้วก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายปู่นำ
แรกเหรอ แรกเหลือสี่ร้อย
นะคะ
ครับผม
ก็จังได๋ก็วันที่สิบห้าเด้อค่ะหลังจากที่เฮาไปแห่ต้นเงินจังมากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
แรก
ครับผม
ค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเพิ่นมาเลี้ยงเพิ่นมา ถวายปู่นำค่ะ นิมนต์ปู่บาด
ที่ฉันให้เธอ ไม่มีเหรอ ที่ฉันให้เธอนั้น เขาจะใส่อะไร
มื้อเช้านี้ น้อยวันเพิ่นฝากให้มื้อเช้านี้คงไปยิ้มได้แล้วเนาะ
แม่น
แล้วครับ
เพิ่นมาแต่นอกเลยนี่ไปยิ้มโอ้เพิ่นเพิ่นมามื้อเช้านี้
อืม ได้ทันทีดาจะเปิด
อืม อืม
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมพระเจ้าพระเจ้าผู้ข้าผู้คุ้มผู้ดลใจที่จะได้เจ้าบ้านเจ้าซอง ให้นิมนต์รับฟังให้เจ้าปัจจัยให้สุขให้ลาภให้โชคให้มานะค่ะ
เออมาอีกนะนะงอน นิ้วมือปู่ตาปู่คือพระครับปู่ผู้ปู่ผู้คุมเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้ชื่อใครชื่อว่าทุกพระองค์ เออมือยือว่าแม่นวันถึงมือยือว่าแม่นวันผ่า แต่ว่าอืมละการทำชั่วเนาะวันนี้เป็นวันที่ เป่า เป็นมือเป่าว่าแม่นบ่เรื่อง
ครับปู่
เป่าก็คือหนึ่งหนึ่ง
ครับ
มือยือเป็นวันที่หนึ่งหนึ่งแล้วเด้อ วันที่สิบเอ็ดมีนาสองห้าหกเจ็ดเลขที่โอ พอวันที่สิบหกก็ใช่ สิบหกก็ออกเยอะเนาะยืมเนาะ
ปู่บอกว่าวันที่สิบเจ็ดเลขออกที่ปู่
อืมวันที่สิบหกยืมเลขออกวันที่สิบหกยืมแต่ว่ามือนี้วันที่สิบเอ็ด
ครับปู่
อืม เรื่องแบบหูบ่อยู่เลยเพราะว่าสิบเอ็ดคือว่าสิบเจ็ด
<laughs>
วันที่หนึ่งหนึ่งนะหรือวันนี้ วันที่สิบเอ็ดไม่ใช่วันที่สิบเจ็ดมันยังบ่ฮอด เออมือนี้ลูกร้ายใช้บุญมารวมบุญรวมกุศลร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงน้ำ เออเอารับขันก่อนเพราะว่ามือนี้มันเยอะนะอืมอืมรับจักงอนอืม
ครับปู่
อันนี้นางสดชื่นจันนาคประทีปเออขอสะสมสร้างบุญพร้อมกับ ชาติสุดท้ายแปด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 ฟ้าดึงเป่าอื้อ
เป่าดีที่ปู่
เออชาติทุกชาติอืมคำว่าค่า มัดจำหมอลำเก้าร้อยเจ็ดสิบถูกต้องหรือยังพ่อถูกต้องเห็นบ่
ครับปู่
ชาติทุกชาติมากอยู่เรื่องมากอยู่เรื่องเนาะลูกเนาะ
ครับ
อ้าวหายมือโขกมือรับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะหลังวันที่สิบหกจะได้ดูหมอรำหมอรำปูยื้ออยากฟัง
หลังวันที่สิบหก
เออจะออกช่วยกันเยอะเอื้อมออกช่วยกันคนละเก้าร้อยเจ็ดสิบพอกันยังวานดูนะเนาะอืม
ครับปู่
อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาเออใช้ทุ่มทางบุญให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ร้ายกูร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามนะลูกนะเอาให้กระเดือกระเริ่ม อืม อันนี้กัน เออนางใจบุญมากพร้อมครอบครัวใช้ทุ่มทำบุญ
ต้นต้น
เออเฮ็ดต้น
ถวายต้นจ้ะปู่
เออผาป้าถวายอืมใครละต้นนะอืมไม่ได้เขียนมา
ต้นนี้นี่จ้ะปู่
แต่ว่าต้นไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลยนี่ดู <laughs> เห็นแล้ววัน
ครับปู่
เออเพื่อสร้าง มหาเจดีย์สิบเก้าโน่นร่วมถวายโรงทานไทยน้ำมาคู่น้ำเออให้ตื้อให้ตับน้ำนะลูกเนาะเอาให้นั่งใจบุญมากจงเจริญเจริญอายุวันนะทุกขับพระหึ่งแล้วก็รวยขอให้ถูกหวยงวดนี้สัก เท่าไหร่เนาะเสียวจักบาทนะลูก เอาไว้ที่สิบหกมีนาใช่ไหมอืมแบบว่านี่เคยคิดเลย
บ่ได้กระซิบเลยปู
พ่อคือให้อีนั่งใจบุญมากเลย เก้าสิบ บาท เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
นะลูกนะ เออเอาเอาไปต่อขึ้นต่อหงอเด้อให้เจริญเจริญทำมากค่าขึ้นอ่ะพอรับให้เด้ออืม ให้เก้าสิบมาลืม
ครับปู
อืม มันเรียกจะบุญไขมันยื้อแกงกันบ่มือได้ยื้อ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมนางสุดใจนางสาวพิชยาพรกำมล เออกำมลว่านสมพรนัทพลเออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามพร้อมกับนางวันเพ็ญขอพ่วงกลางเออพร้อมกับนางเพ็ญศรีสุยานี่ อันนี้บ่ได้อ่านเหมือนจะยืมเด้อ
ครับปู
คุณโคตรกับขอค่ากับเขาว่าแกเอาหามือโขกมือดับมือโขกมือมัดค่ากับเขาตอนบ่ายกับสิบเจ็ดนะนะอืมนะ บ่ไปใช้ยืม
ครับปู
ข้างมันไปเนี่ย มาปรับพอเลยอืมมันบ่ไปใช้มันอยู่หันละ นางสุปราณี สุกเกษมร่วมสั่งมหาเจดีย์นางนรมนอืมพร้อมกับนางพันนิกาโผล่ท่าข้ามเอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ นางจิ จิราพรหาลิงทะชาติอืมร่วมทาง เออพร้อมกับครอบครัวเนาะขอพรวันเกิดเนี่ยพ่อวันชื่อสืบมือนะ อ้าวหันมือโขกมือรับมือโขกมือไม้มืออายุวันนะถูกขาพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะทุกทุกคนอืม นอชอกุลวราวงจำปาร่วมออกค่าหมอรำ เก้าร้อยเจ็ดสิบอืมคือให้บักเขียดก้อยจักบาทบักเขียดก้อยข้อทุกใจมันเด้อ มันกลิ่นจุเปียก อืมเรื่องเอ้ยชื่อเนื้อมาหลายๆนะมันกินผู้เดียวเด้อ
ครับปู
เรื่องกินทั้งบ้านก็บอกว่า
บ่
บักบักเขียดก้อยข้อตู้น่ะ
บ่ครับ
ให้มันออกดื่มน้ำมือน้ำกุวราเด้อเด้อ กินร้ายไปนี่บักเขียดก้อยมึงบอกค่อยเขาจะเก้าคลิปแล้วว่าก็คือเด้อ
จ้ะ
เข้าใจโอเค
จ้ะ
โอเคครับปู
มันมันมันจะกินร้ายออกค่อยเขานะ เออออกค่อยอีนางกุวราน้ำเนาะ อ้าวให้นางกุวรามือโคกมือรามือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ของผู้ใดหนึ่ง นางสุดาทิพย์อืมจันท่าจันทึกอืมพร้อมกับนางท่าเนาะ เออนางรัก นางเบญจมาศจากกาฬสินธุ์บอกอืมอามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญ รับขันเร็วจังน้อยอยู่มันหลายคน
ครับปู
เออนางอารีมาคุกขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อสวัสดิ์มาคุกด้วยเชิญเอามารับเอากองบุญกองกุศลดัดโกโหติกา เออทำถวายให้หนึ่งร้อยบาทเนาะพ่อสวัสดิ์อ่ามารับเอาเด้อเอาแต่เด้อแต่เด้อเด้อเด้อดูดิ่งไม่แห้งอืม อันนี้ เอฟคือร่วมบุญมาทางช่องเขียนบอกเอ๋เนาะ
ครับ
เออนางลูกตาต้าพร้อมกับปัทมาวาไรตี้พร้อมกับครอบครัวแล้วก็ถวายพวกมาหลอกมาได้สักการะกราบไหว้คือใครคือว่าอ้าวให้ลูกร้านมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะอีนางปัทมาวาไรตี้
จ้าพ่อสา
มือไว้แค่สิบขามถือไปมันบอก
จ้าพ่อ
เออเอาเติมน้ำมันให้แค่เก้าสิบหมื่น เออเติมให้เก้าสิบอืม
จ้าพ่อ อ๋อเจ้าค่ะ
อันนี้ของอีนางนักน้อยขอใส่กลมข้างบุญเอาให้ลูกดีมือแห้งแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงแต่งหน้าให้มันสวยหน่อยเนาะให้ยิ้มเยิ้มแก้มแข็งนะยิ้มเนาะ
ครับปู่
เอองามไปได้กับว่ามือคิดดอกวะ
อืม
เออคือต่อยมือคิดว่าครับคือบอกต่อยมือคิดว่าครับโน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 ว่าจะเถอะ
เดี๋ยวค่ะ
ต่อยต่อยมือคิดดอกค่ะ
เมื่อจ้าจ้า
เอามือเดียวบ่ บอกเพื่อนเพื่อน คิดใจว่ามือคิดดอกค่ะ มาจะคือตัวอีนั่นนั่นนอนหาตัวเพื่อนกัน
จ้าปู่ต้นน้ำจ้ะ
เอออันนี้มันต้นพ่อหมดกันบุตรเด้ออืม เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขียเอกเนาะโนโซจิดาภาวิชาราชพร้อมครอบครัว รวมพระชมข้างบุญอืมเป็นปัจจุปัจจัย เออเป็นปัจจุปัจจัยเมื่อหนึ่งอืมแล้วก็ลืม
ครับปู่
เออบาทหนึ่ง เรียนคาก็ลืม บาทหนึ่งนางจิดาภาวิชาราช ถวายมาสองหมื่นห้าพันบาท อย่าให้ขาดดื้อเงินนี่ แห้งเสีย ว่าเร็วได้ คืออมอ่านบอกข้าทาง งวดสิมาเอาจังๆวันที่สิบหกขอให้ได้ ได้แล้วคือเอาไปทางมหาเจดีย์สิบเก้าหนอดเออ เออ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  โอ้ยมือแข็งบ่ดีเลย
ครับปู่
แล้วฟังเขาเรื่องแข็งบ่ดีฮอนบ่ได้เนาะ
<laughs>
ให้นาง เออจิดาภาวิชาราชพร้อมครอบครัว ให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมาเด้อ เออพออากาศคือให้โชคให้ราบใครวันที่สิบหกให้ได้เปิดออกช่วยเขาเนะเด้อค่าหมอรำเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทลูกเออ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  เรื่องคือว่าได้เมื่อประเทศบ่เรื่อง
ตัวใดครับ
เก้าเจ็ดศูนย์มัน
เก้าเจ็ดศูนย์ดิปู่
ออกช่วยกันมันก็ต้องได้ตัวเนาะเอาดูดิมือแห้งเด้อ
ออกซอยกัน
เออ นั่งกิยาผ้าวิชาราชขอให้ได้จะถวายต้นผ้าป่ายอดเก้าเจ็ดศูนย์นะลูกนะ ยอดมันจะเรื่องเก้าเจ็ดศูนย์นะ
ครับปู่ยอ
อืม คืองั้นมันก็ต้องมืองอดนะเนาะอืม
ครับ
อันนี้อืมแก่บ้าแก่บุญนางสุภาพันธ์อืมเอียมเอียมปุ่นบ่เนี่ยอืม
จ้าปู
เอออ่ะหายหายป่วยหายป่วยเนาะติ๊กรับปูตาพร้อมกับพวกมาหลอกมาได้อ้าวหายนั่งสุภาพพันมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวยเอารับให้แล้วเด้ออืมอันนี้โนโทสุวินีประคำอืมได้ถามปวดตรงอืมใครรู้ว่าคือยังไง
ได้ห้าบาทจ้ะปูซับตัวห้าบาท
โน้ คือยังไงพวกแกว่าว่าเป็นหยังเนาะเอาตามเพื่อนกับของนะลูกเนาะเออมันว่าเหมือนกับว่าถูกได้ลืมเขาเนี่ย
ครับปู่
อืมพ่อได้คือปลาทูถึงรู้เด้อ
หาหวานซอยจูปู
ครับ
เออปลาทูอื้อนั่งปลาธรรมาว่าได้เตือถึงได้สิบเจ็ดบาทนึงเด้อเนาะ
เจ็บคอ
พ่อได้คือถึงรู้เด้อได้ลืมไหนมันเนี่ยแล้วก็ถวายช่อยจูปัวค่ะอืมอ่ะโอเคได้เลยคุณรักก็เยอะอืมแต่คือกินก็เยอะคุณรักยืม
ครับปู่
ช่วยกู้น่ะก็ดึกอืมก็ดึกมันค่อยราคาถูกขึ้น
ครับ
ขายบ่แพงเด้ออืมเพราะว่าคนสินอนหมดแล้วเนาะเออเอาอีกแล้วบ่เคยอีกเตรียมตัวอีกแล้วว่ะอืมช่วยกู้ก้อยดึกอืมราคาสิบเก้าบาทอืมอันนี้เด้อ
ครับปู่
อ่ะดูดิมือแห้งรับให้แล้วอันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักคือโนโทนิพานิพาพ่อนิพาดิเชใช่อืมรวมพระชมข้างบุญพร้อมกับนางแถวเนาะอืมนางวันหน้าพร้อมครอบครัวเอาใหายมือโขกมือดาบมือโขกมือหวานแล้วลูกเด้อทำมาค่ะถึงทุกคนนะนะเอาขายของดีๆอืมถ้าเกิดขายดีคือหนังดึงขายเหมือนแต่ก็ไปซื้อใหม่คือเก่าข้างในว่าอยากให้มันเหมือนเหมือนแล้วก็ไปซื้อนะจักนี้เอาได้ลูกหลานพ่อพ่อเอ้ยว่าคือเขามาเต็มร้านเด้อ
ครับปู่
ขอให้ขายเหมือนเด้อว่าจังพ่ออยู่พ่อช่วยขายหมดเสียคือไม่อีกมันโอ้จะคือว่าจังไงข้างนั้นคือเบาจังค่ะเอาลูกหลานมันหมายความว่าจังไงเออขายของดีๆนะพ่อขอให้หมดเหมือนแล้วพัดไปชื่อมากนี่คือพ่อเปิดใจตรงนี้ได้เรื่อง
ครับ
มึงจะกีรจาไม่รู้ดิ
เจรจาไหม
เอ้า
เหมือนเร็วๆเลยใครอยู่อันนี้มันได้ไปชื่อมันคือเหมือนจะเชื่อจะชาติเนาะเหมือน
มือต้น
ปูเหมือนปลาทูแล้วครับ
จะเขาไปชื่อว่าไง
มือเป็นมือไหมปู่
กินกำไร
หืม
วันเว้นวันครับ
เจ้าค่ะปู
บ่เขาขายวันเป็นวันบ่ลืม
ครับปู่ ครับปู่
เห็นมันอยู่บ่ มือต่อมือ
โอ้ มือต่อมือไหมปู่
เออมือต่อมือวันต่อวันกับวันชีวิต
เหมือนว่ามันเป็น
เดี๋ยวมันก็ได้เนาะเขากินทุกวันไม่ใช่หรือ
ครับปู่
เขาเอากำไร โอ้
ครับ
ว่าขายกันขนาดก็ได้มือละสิบเจ็ดบาทกับพ่อเท่าไหร่แล้วไปเอาหวงเอาไหน มือละสิบเจ็ดนะยืมกับพ่อรู้แล้วละแล้วไปโรคมากราบหายเขาจะนั่ง
ครับปู ครับปู
เอออันนี้ได้คือได้เสียงอืม ลูกหลานที่ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนจะเป็นนางศิริรัตน์ครูผ้าพันธ์กัญญาพัฒน์พัชรา เออร่ำไพ่เพลงพิชาเนาะอืมอ่ะไอ้มือโขกมือดักมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับไร้หึงแล้วก็รวยทุกๆคนนะอืมจะเดินจะเดินอืม แต่เรื่องรู้แล้ว ขั้นถือเรื่องนะ
ครับปู
นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกองก่อยขอใจคุ้มข้างมหาเกดี อืมมันยังอีกว่าขอยังอีกจะขอค่าดอก
ขอขาดยอง
ดองยังมือบ่เอื้อม มือดองเตาบ่เอื้อม เออคือดองปู่บ่เอื้อม โอ้ยรุ่นหนึ่งว่ามือดองแล้วรุ่นมือจะปู่ดองรุ่น เออขอค่าดองปู่จ๋าเดี๋ยวว่าสั่ง มันคือยากคือค่าค่าดองไม่ได้ไปหายากเด้ออืม ค่าดองอยากได้ค่าดองพ่อจัดให้เร็ววันนี้สิบเก้าบาทเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ
ค่ะปู่
สิบเก้าบาทกับพ่อจะบอกเธอจะไปหาแกงแพงเด้อเรื่อง เรื่อง
ครับ
เรื่องคือเป็นเจ้าภาพทำร่องบ่เรื่อง
ได้กับปู
จะเป็นเจ้าบ่าวทำร่อง
บ่ครับ บ่ละครับปู
เรื่อง จะไปหาแกงแพง หาแกงคือคือไงแกงสิบเก้าบาทมันก็อยู่น้ำกันได้เท่าไหร่เนาะ
ครับปู
อืมเอา ให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูก
ค่ะ
อ่าเมื่อยัง
หมดแล้วจ้ะ
มาบักน้ำบักข้าวมากิน อืม อืม เมื่อไหร่ที่เราได้ดื่ม
ครับปู
ถึงเมื่อบ้านเราได้บอก
ครับ
เมื่อหอปู่ตาใช้ยาเก้าเก้าเกิดอืม
เมียเมียเมียฮอดบ้านเด้อปูอย่าแวะบุญเด้อ
คิดแปดก็งั้นก่อน
กับเก่าเจ็ดปู
นั่นเรื่อง
ครับ
เมื่อว่าท่านทำโอ้ยมาแล้ว มันเปิดแค่อย่างเงี้ย เรางั้น เปิดเงื่อนเปิดข้ามหัวเราเนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกร้านที่ร่วมบุญมาวันนี้ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมานอายุวันนะชุกขับพระหึ่งแล้วก็รู้ด้วยทุกทุกคนได้ดูเด้อ เอาให้เจริญเจริญยิ้ม
ครับ
ของใจนะ
บ่ของหยังหรอกปู
เอาคำบอกของใจพ่อให้รางวัลยืมมือ
ครับปู
สิบเก้าบาทแค่นี้จบข่าวเนาะ
สาธุสาธุปู
เอาดูดิมือแห้งมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้เจริญเจริญลูก
ค่ะ
สาธุ
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกทุกท่านเนาะค่ะที่สละเวลาอันนี้ค่ะเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะค่ะมื้อนี้ค่ะแตงโมเอาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะแนวทางของปู่ตาค่ะบ่ว่าจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตา มื้อนี้ค่ะ มื้อวันที่ ปู่ว่ามื้อเป่าเด้อค่ะมื้อนี้มื้อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะปู่ตาเฮาบอกว่าเป็นมื้อเป่าค่ะ ค่ะเฮากับพินิจพิจารณาเอาเนาะคำบอกคำจาของปู่ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดมักก็ตามบ่มักเฮาจังเลื่อนผ่านเนาะค่ะ แนวทางของปู่ตาค่ะ แต่ค่ากับข้าวกับน้ำของปู่ตามื้อนี้เนาะค่ะ ปู่ให้อยู่สิบเจ็ดเด้อค่ะ ค่ะก็มีคุณศาสตร์สุดท้ายค่ะ คุณศาสตร์สุดท้ายแปดแปดเนาะค่ะฉายาของเพิ่นค่ะศาสตร์สุดท้ายแปดแปดเนาะค่ะ ค่ะ ปู่ ให้คุณศาสตร์สุดท้ายเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ ปู่บอกว่าวันที่สิบหกเนาะค่ะ วันที่สิบหกค่ะบ่มีหยังมากมายเนาะค่ะจะมีอยู่เก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ ปู่ให้เฮ็ดอยู่ยอดนะคะสำหรับเก้าเจ็ดศูนย์ปู่บอกยิ้มไว้อยู่ยอดยอดได้ยิ้มว่าซั่นว่าค่ะเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะอาจจะเป็นบนก็ได้เนาะค่ะเฮาจังพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ เอฟ ซี ท่านใดมักก็ตามเฮาบ่มักเฮาจังเลื่อนผ่านเนาะค่ะ ค่ะสำหรับค่ะ ค่ะปู่ก็บอกว่าเนาะค่ะ ปู่บอกว่าปลาทูเนาะค่ะค่ากับข้าวกับน้ำปลาทูเข่งละสิบเจ็ดบาทเด้อค่ะ ค่ะสำหรับก้อยดึกเนาะค่ะก้อยดึกของ พี เอฟ ซี เฮาค่ะ ขอปู่มากก็คือหนึ่งเก้าค่ะ แล้วเสี่ยเอกเนาะค่ะเสี่ยเอกกับเจวันเนาะค่ะเพิ่นก็ขอค่าดองค่ะ ค่าดองเสี่ยเอกก็คือสิบเก้าค่ะสิบเก้าบาทเนาะค่ะบอก เสี่ยเอกสิบเก้าบาทเนาะค่ะ แล้วปู่ก็เลยว่าปู่จะกลับบ้านเนาะค่ะ ปู่ถ้าปู่ จบหน้าที่แล้วปู่ก็จะกลับบ้านกลับบ้านหอปู่ตาเฮาก็เก้าเก้าเจ็ดอย่าลืมหกหกเจ็ดเด้อค่ะ เพราะว่ากลับกลับจากเก้าก็เป็นหกเนาะค่ะเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะ แล้วปู่ก็ให้ยิ้มให้รางวัลยิ้มก็มีอยู่สิบเก้าเนาะค่ะ ส่วนที่สิบหกกับหกศูนย์นั่นแตงโมเพิ่มเนาะค่ะ แตงโมกลับหัวให้ค่ะ แต่ปู่ให้ยิ้มก็คือหนึ่งเก้าเด้อค่ะ ค่ะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามากดไลค์กดแชร์เขาติด ติดตามเนาะค่ะบ่ว่าแตงโมกับยิ้มจะลงอันใดค่ะพ่อแม่พี่น้องสายบุญเฮาก็ยังค่ะ กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาโดยตลอดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้สายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเราให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ